สวัสดี เอฟ ซี ผู้รอคอย ถ้าเบิ่ง ลาวพัฒนาของเซียนนาดีเนาะมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วได้มาแล้ว ปู่ขุนได้มาแล้ว ได้มาถึงมือปู่ขุนแล้วเด้อ เมื่อวันที่สิบสี่เมื่อวานนี่มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วเนาะ เมื่อวานนี่วันที่สิบสี่มื้อนี้วันที่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ ที่สิบห้า มิถุนายน <coughs> ใน ลาวพัฒนาเชียนนาดีมาพอดีก็เลย ปล่อยสู่สายหูสายตาพี่น้องให้เห็นในหูเนาะ เมื่อวานนี่วันที่สิบสี่ ลาวพัฒนา ออกอากาศ ของเซียนนาดีมีเขาที่พี่น้องเขาตัวระวังผลเก้าสอง เขาตัวควรระวังเลย เป็นสองเก้าบ่พี่น้อง เอาอัตมีตามีหันไปทางนี้ลูก นอนเตียงเด็กเพิ่นเด้อลูกนอนเตียงเด็กเล่าเพิ่นจะหันมาเอออาตามีแม่โอ้เออนอนจังซั่นเออนอนลงหันละเออนอนลงหันเออนอนจังซั่นล่ะ เพิ่นสิบ่เห็นเลขเฒ่าเอ้ย นอนเตียงเด็กเพิ่นได้จังไดพี่น้องเพิ่นถ้าเบิ่งเลขอยู่ ตอนนี้เอ้ย เลขกำลังสิออกให้เพิ่นแล้ว ลาวพัฒนา เขาเก้าสองเนาะเป็นสองเก้าพี่น้อง วิ่งลูดเพิ่นก็ได้อยู่ วิ่งลูดหนึ่งลูดสองกับผ่านอยู่ ตัววิ่ง ถือว่าของเพิ่นผ่านอยู่เนาะแต่ว่าบ่แตกตรงๆก็คือของปู่ขุนของปู่ขุนแตกตรงๆห้าสอง แตกตัวจอแต่ว่าบ่แม่นตัว บ่แม่นตัวเด่นเป็นตัวกันคือกัน แต่แห่งแตกจอบ่ได้กลับ ของเซียนนาดีก็มาดีคือกันพี่น้องเอ้ย เที่ยวรอบที่ผ่านมากะ เขาทั้งเจ็ดทั้งแปดแต่ว่าจับคู่บนว่าเขา ลูดเลขวิ่งเขาหมดทั้งบนทั้งล่าง มาดีดีน่าติดตามเนาะ ของเซียนนาดี อันนี้เอามาให้เบิ่งนี่คือของหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ของวันที่สิบสี่เอามาเบิ่งเอามายืนยัน คือเพิ่นให้ลูดหนึ่งกับสอง ได้สองพี่น้อง คือเป็นสองเก่าเนาะ จับคู่เพิ่นก็ให้มาหกคู่ เจ็ดแปดคู่ เที่ยวนี้ก็มา มาจากคู่เที่ยวนี้ก็มาตามเดี๋ยวสิ ต้องให้เบิ่งละหกเจ็ดเที่ยวนี้เพิ่นมาเก้าคู่ มีเลขควรระวังสามคู่เนาะ เที่ยวนี้เพิ่นมาเก้า เพิ่นก็จับให้หกคู่กับตัว ตัวเด่นเพิ่นบ่ขีดดิพี่น้องเที่ยวนี้เพิ่นบ่ขีดตัวเด่นดิ เพิ่นปล่อยมาเลย เพิ่นเริ่มจังไดบ่ ก็เพิ่นจับคู่มาให้กะเจ็ดสอง แปดสองเที่ยวก่อนเนาะเที่ยววันที่สิบสี่ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสาม แต่ว่าเพิ่นขีดมาให้เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเนาะ ตัวระวังเก้าสองเก้าสาม มามาได้ตัวระวังนะพี่น้องมาได้สองเก้า ตัวระวังเป็นตัวกลับ รูดรูดกับเขาพี่น้องรูดเขา เขาตัวเดียวเขาสอง เมื่อวันที่ สิบหกนี่สิเป็นจังไดกลับมาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อได้มาแล้วได้มาแล้วผู้คุณได้มาแล้วเรียบร้อย มาถึงแล้วมาถึงแล้ววันที่สิบหก พี่น้องผู้ใด ติดตามกะ สิได้เห็นเนาะวันนี้เนาะ มาแล้วมาแล้วผู้ติดตามกะได้เบิ่งได้เห็นละ ผู้ติดตามผู้ถ่ายติดตาม เห็นแล้วก็ใส่เสียใส่แช่ในเด้อผู้คุณตามมาให้ พี่น้องยังเสี้ยนปลาตานบ่ทันเห็นอยู่ เสี้ยนปลาตานบ่เข้าเสี้ยนปลาตานหลุด รอบที่แล้ววันที่สิบสี่หลุดไปเสี้ยนปลาตาน ก็เลยเข้าเสี้ยนหน้าดีเออบ่บ่ถามบ่ถามหลวงตาบ่ถามหลวงตา หลวงตาเขียนเลขให้เพิ่นก่อนเท้า ไอ้ มืดไอ้ดำมืดดำมืด ตาหมี เออนอนเล่นจังซั่นล่ะเสียเลขเสียเลข สามปีสี่ปีก็บ่มาเฟียเที่ยหนึ่ง มื้อนี้จังได้มาเฟียบ่เดี๋ยวนี้จังมาหัวซ่าบ่ ใหญ่แล้วเฒ่าแล้ว พี่น้องบ่ค่อยเห็นดอกเขาไปเที่ยวอยู่บ่ เป็นแมวหูเนาะมันก็ไปบ่เศร้า เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไป มื้อนี้วันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะที่สิบหกมาแล้ว เอาก่อนอื่นก็เลขวิ่งไปก่อนเลขวิ่งลูดไปก่อน วิ่งลูดเลยก่อนเลย ให้พี่น้องเอาเป็นรุ่นวิ่ง วิ่ง วิ่งลูดหากับสี่แล้วพี่น้องเรื่องของเพิ่นหากับสี่ หาสี่ หาสี่ลูด ลูดหาลูดสี่ วิ่งหาวิ่งสี่ลูด เพิ่นบ่มีสามโตคือของปู่ขุนนี่ของเพิ่น เพิ่นมีแต่สองโต เลขเคียงเพิ่นก็บ่จับ เรียกว่าจับให้เพิ่นสิว่า แปลงเลขเพิ่น เพิ่นสิจมเอา เพิ่นเอามาจากโตก็เอาลงหมดนั่นน่ะพี่น้องตามเพิ่นมาเนาะ มีเลขหยังก็เอาลงให้หมดเลยของเพิ่น บ่ค้างไว้แล้ว เพิ่นสิว่าเอาเลขเพิ่นลงบ่หมด วันที่สิบหกมิถุนายนหกหกเลขวิ่งเลขวิ่งสี่กับห้า จับคู่ เลขวิ่งเพิ่นบ่มาจับคู่กันคือของปู่ขุนนี่ของเพิ่นไปไผไปมันนี่ จับคู่ เก้าสี่ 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 ศูนย์สี่ เที่ยวนี้บ่ ขีดบ่กลมมาเด้อพี่น้องเด้อปล่อยปล่อยมือทำไปเลย เอฟ ซี ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปเลยคัดตัวใดก็ผ่านไปเด้อ บ่มีตัวขีด บ่มีตัวกลมบ่มีตัวเด่น มีแต่ตัวระวังควรระวัง หกตัวนี่สิเป็นตัวเด่นแหละพี่น้องแต่เพิ่นบ่ขีดเด่นตัวเดียวเพิ่นบ่ขีดตัวเด่นคักนะ เพิ่นให้ทอกันหมดนะศักดิ์ศรีทอกันหมดเด้อนี่เด้อเบิ่ง คิดว่าทอกันหมดศักดิ์ศรี หกตัวนี่ สอง สี่ สองสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้า หนึ่งห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้า เลขระวังของเพิ่นมีอยู่สามคู่ เลขระวัง ระวังสามคู่นี่ให้ระวัง หาเทียมันเป็นคือจังสองเก้าเก้าสองพี่น้อง เพิ่นให้ระวังมาสามคู่ สองหก เลขระวัง สองหก เก้าหก เก้าหก เก้าสาม เก้าสาม เลขระวังสามคู่พี่น้อง เลขเก่งเลขเด่น หกคู่ เพิ่นให้มาในนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเที่ยวเที่ยวนี้เพิ่นบ่ ผลบ่ฟันมา บ่มีตัวฟัน สามตัวเพิ่นก็บ่มา เพิ่นบ่จัดสามตัวจักเที่ยดอกเสี้ยนนาดี เขาว่าจัดสามตัวมาเด้อบ่กล้าขีดบ่กล้ากลมให้เขามันมีตัวมักกับปล่อยไปจังซี่ละ เอฟ ซี มักตัวใดก็จัดเอาเด้อหัดตัวใดก็ผ่าน อันนี้ก็เบอร์เบอร์โทร ปู่ขุน คันผู้ใด มีของดีๆเด็ดๆก็โทรมาบอกสิเป็นแอดมินให้เด้อ ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้าหนึ่ง ของบึงกาฬหายไปเลยบ่มาเลย ของเซียนบึงกาฬบ่มาศูนย์เก้าหนึ่ง พรสวรรค์บึงกาฬหายปับไปเลย คันได้เบิ่งแล้วก็โทรมาแน่ คือบ่ส่งเลขมาเดี๋ยวนี้เป็นจังไดมิตรซีรี ศูนย์เก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดห้าแปดส่งมาก็ออกให้คือเก่าเด้อเซียน พรสวรรค์เด้อ บึงกาฬ ส่งให้คือเก่า มันเป็นเลขคำนวณเนาะลางเทียมันก็ แม่นลางเทียก็บ่แม่นมันก็ไผก็คือกันนั่นละยามบ่เข้าก็บ่เข้าจักคนดอก ยามบ่เข้าก็บ่เข้า ปูขุน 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 อ้าวพี่น้องเอ้ยแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ แคปหน้าจอ ผู้เข้ามาใหม่กะ กดกระดิ่งติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อจังสิบ่พลาดยามเวลาปู่ขุนปล่อยที่เด็ดไป ของปู่ขุนก็มีหลายรายการอยู่ รัฐบาลก็มี ลาวก็มี ฮานอยก็มี พี่น้องผู้ติดตามตลอดประจำก็สิรู้จักอยู่เนาะแต่ว่าผู้ใหม่นั่นแหมผู้เข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เลขลาว พัฒนาลาว วี ไอ พี พวกลาวไอ้พวก ฮานอยนี่ บ่เต็มบ่ตันคือรัฐบาลเฮาไหม รัฐบาลเฮาเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นว่าตันดีเต็มตันมักก็บ่ได้ซื้อบ่ได้จับบ่ได้หาหาลอตเตอรี่ก็บ่ได้ ตัวมักก็ได้คันเว้าไปเนาะก็แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ ประกาศออกมาก็มีแต่เต็มแต่อั้นเด็กมีแต่อั้น เด็กรัฐบาลเฮา เอาพี่น้องมาแล้วของเซียนนาดี วันที่สิบหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่นจัดมา เก้าคู่พี่น้องมีตกระวังตกกันก็ว่าได้เนาะ ตัวเด่นก็หกคู่ ผู้คุณจัดต่อให้จัดให้ ของเซียนนาดีก็มี เลขวิ่งหากับสี่รูดพี่น้อง เพิ่นก็ว่าวิ่งแล้วผู้คุณก็เอาลงมาว่ารูดก็คือเก้าวิ่งรูดนั่นละ ก็ จับคู่ก็มี เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ สองสี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้า เลขควรระวังกับสามคู่ก็มี สองหก เก้าหกเก้าสาม เพิ่นบ่มีตัวกลมตัวเก่งเด้พี่น้องมีซ้ำกัน กลุ่มบนหกตัวนั่นคือตัวเด่นของเพิ่นล่ะนั่น ไผมักตัวใดก็จัดคัดตัวใดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ก็บ่กล้ากลมให้ มันสิเป็น เป็นเลข คือไปแต่งเลขเพิ่นหน้า แต่ว่าเลขเพิ่นก็มีเข้ากับของปู่ขุนอยู่ดอก เข้ากันอยู่ก็มี ผู้ใดเห็นแล้วก็สิรู้จักแล้วเนาะว่าเลขตัวใดมันตรงกันจัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใดมันตรงกันกับของปู่ขุน ตรงด้านกลับหรือด้าน คือกันเลยด้านตรงๆเลยก็จัดเลย เพิ่นก็ จัดมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะปู่ขุนก็จัดตามปู่ขุนจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกมาจังซี่ก็เขียนได้ซ้ำนี่บ่ได้เขียนว่ากลมตัวนี้เด่นตัวนี้คือเพิ่นบ่บอกมา ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนผู้ติดตาม ได้ตามติดเอติดตามได้ตลอดนั่นล่ะเพราะว่าปู่ ติดเพิ่นตลอดอยู่ เพิ่นก็ส่งให้ตลอดเห็นตลอดก็ได้เอามา เพิ่นส่งออกมาปู่คุณก็จัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนพิจารณาเบิ่งก่อนเข้ามาใหม่ สำนักใหม่ก็เข้าดีอยู่พี่น้อง เดินดีอยู่พ่อได้ลุ้นกันอยู่เป็นควบคู่กันกับปู่ขุนเนาะยั่งของเซียนป้าตาน มื้อนี้ก็วันที่สิบห้าแล้วว่าเซียนป้าตานมื้อแลงอาจสิมาหรืออาจสิมามื้ออื่นเนาะว่าท่านฮู้จัก แจ้งฮู้จักจริง ให้พี่น้องเบิ่ง เซียนนาดีไปก่อนกับปู่ขุนไปก่อนคันเซียนป้าตานบ่มากก็สิอาจสิบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องทุกคู่ทุกคนสุขๆมันๆเด้อวันที่สิบหกมื้ออื่นพร้อมกันกับ รัฐบาลไทยเฮาพอดีได้โชครับทรัพย์กันเด้อ สุขๆมันๆกันเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน พ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดี